ต้นไม้มีหลายชื่อ ต้นจันกระจ่าง ต้นแสงจันฉาย ต้นแสงจันทร์ Dieffenbachia Honeydew สวัสดีทุกท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ นายก้านกล้วยพุทธวจนะสำหรับวันนี้ผมมีต้นจันกระจ่างมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับถิ่นกำเนิดของต้นกระกระจ่างอยู่ที่ทวีปอเมริกาใต้นะครับ ได้แก่ประเทศบราซิล อยู่ในเขตร้อนชื้นเป็นไม้ทรงพุ่มขนาดเล็กถึงขนาดกลางสูงเต็มที่ประมาณ หนึ่ง เมตร เป็นต้นไม้ที่นักวิทยาศาสตร์ชาวบราซิลปรับปรุงพันธุกรรมเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ได้ สาม ต้นคือ Dieffenbachia Honeydew ต้นจันกระจ่าง Dieffenbachia Tropic Marian ต้นแสงจันทรา Dieffenbachia White Flame ต้นเงาพระจันทร์ ลักษณะใบเป็นรูปไข่ปลายใบเรียวแหลม แผ่นใบสีเหลืองทองทั่วใบ เว้นขอบใบขลิบเขียว เส้นกระดูกใบสีเขียวหรือสีครีม ก้านและกาบใบสีเขียว มีลำต้นสีเขียวเป็นข้อป้อง ชอบแสงแดดรำไรต้องการน้ำปริมาณปานกลาง ปัจจุบันนิยมปลูกเป็นไม้กระถางประดับไว้หน้าบ้านหลังบ้านหรือว่าในสวน ใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม วันนี้สวัสดีทุกท่านครับ